ต้องเล่าให้ฟังว่าเวทีโขนพระราชทานเนี่ยครับเป็นเวทีที่สำหรับเด็กๆแล้วคือคือเหมือนขั้นสุดของเด็กโขนทุกคนนะครับที่ทุกคนเนี่ยจะต้องแบบตั้งใจมุ่งมั่นฝึกฝนเพื่อที่จะได้มีโอกาสได้มายืนบนเวทีได้ร่วมแสดงกับครูๆพี่ๆครับมันเป็นเวทีแห่งความฝันเป็นเวทีแห่งแรงบันดาลใจขั้นสูงเลยของเด็กโขนทุกคน เราเลือกในสิ่งที่เราชอบแล้วก็เดินมาให้แบบถึงที่สุดนะครับตั้งใจเรียนแบบขั้นสุดจนวันหนึ่งได้รับโอกาสซึ่งผมว่าโอกาสเหล่านี้มันมันเป็นพลังให้เราได้ได้เดินต่อไปครับ